การทำโจทย์ประเภทเปอร์เซ็นต์ increase และก็ decrease ค่ะสำหรับโจทย์เปอร์เซ็นต์ที่มีkeyword คำว่า increase แล้วก็ decrease เนี่ยเราจะมีเทคนิคการทำง่ายๆ ก็คือว่าให้ทำตัวเปอร์เซ็นต์นั้นนะให้เป็นทศนิยมที่หาร 100 แล้ว อย่างเช่น 20%ก็จะกลายเป็น 0.20 15%ก็จะกลายเป็น 0.15 แล้วทีเนี้ยเราจะเอาทศนิยมตัวนั้นนะมาบวกแล้วก็มาลบ ถ้าโจทย์บอกว่าเป็น increase 20%อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น 1 แล้วก็บวกด้วย 0.20 ถ้าเป็น decrease 30%มันก็จะเป็น 1 แล้วก็ลบด้วย 0.30 แล้วก็เอาเทอมเนี้ยไปคูณกับเลขที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนั้น เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างโจทย์ให้ดูเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าประชากรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากปี 2015 ไป 2016 เนี่ย 7% 2015 เป็นตัวแปร x แล้วก็ปี 2016 อ่ะเป็นตัวที่เป็นตัวแปรที่มันหลังจากเพิ่มขึ้น ดังนั้นอ่ะสมการของเราก็คือ y เนี่ยมันเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของ x แต่ทีนี้การเพิ่มขึ้นของ x ของเราอ่ะเพิ่มขึ้นไป 7%ใช่ไหมคะ ตัว 7%เนี่ยเราต้องทำเป็นทศนิยมหารด้วย 100 ก่อน มันจะได้เป็น 0.07 แต่ทีเนี้ยมันมีคำว่า increase การที่มันมี increase น่ะเราจะต้องเขียน 1 ไปก่อน แล้วเพิ่มไป 0.07 ดังนั้นเนี่ยตัวที่มันบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของปี 2016 อ่ะมันเพิ่มไป k เท่าจากปี 2015 ดังนั้นค่า k ของเราอ่ะมันคือ 1 บวกด้วย 0.07 เป็นไปตามข้อ 4 นะคะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างโจทย์ที่ซับซ้อนให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ 2 ครั้ง เริ่มต้นก็คือว่าปี 2012 เนี่ยเป็นปีเริ่มต้น หลังจากนั้นเนี่ยมันเพิ่มไป 178%และหลังจากปี 2013 เนี่ยมันลดลงไป 21%แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ไป 2 ช่วงนะคะ แล้วโจทย์ก็ถามเราว่าจากปี 2012 อ่ะไปถึงปี 2014 อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์อ่ะแบบ total อ่ะเท่าไหร่อ่ะข้อนี้ดูเหมือนจะซับซ้อนนะ แต่ว่าพอเราใส่ Desmos ไปเนี่ยมันจะง่ายมากเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะปี 2012 เนี่ยเราให้เป็น 1 ไปเลยค่ะ แล้วถ้าเราบวกไป 178%ก็คือ 1.78 มันก็จะกลายเป็นจำนวนเท่าของปี 2013 แต่ทีนี้มันยังไม่จบ จากปี 2013 เนี่ยมันลดลง 21%ใช่ไหมคะ เราก็ใส่วงเล็บอีกวงเล็บหนึ่ง ซึ่งวงเล็บนี้เป็นการลดลงนะคะ ก็คือ 1 แล้วลบด้วย 0.21 ผลที่ได้มาก็คือมันจะเป็นจำนวนเท่าก็คือ 2.1962 เท่าอ่ะค่านี้มันเป็นค่าที่เริ่มต้นจากปีแรกไปจนปีสุดท้าย แต่ตอนเราตอบนะคะ เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ เราต้องเอาค่า 2.192 เนี่ยมาคิดให้มันเป็น 1 บวกหรือ 1 ลบด้วย เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือ 1 แล้วก็บวกด้วย 1.1962 หรือดูง่ายๆก็คือเอา 1 ไปลบอะค่ะ เราจะได้เห็นผลต่างว่ามันอะเพิ่มขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์อะพอได้ออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามันคือ 1 แล้วก็บวกด้วย 1.1962 ใช่ไหมคะ 1.1962 เนี่ยถ้าเราคูณ100กลับไปอะมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ แปลว่าข้อนี้ตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยไปปี 2014 เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 119.62% ค่ะ ข้อ A เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ